เขาพบว่าเวลาคนใกล้จะหมดประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนที่มักจะขาดก่อนคือขาดโปรเจสเตอโรน สี่อาการที่บอกว่าคุณขาดฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน อันที่หนึ่งนอนหลับได้ไม่ลึก คนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับให้มาดูโปรเจสเตอโรนก่อนเลยว่าคุณขาดโปรเจสเตอโรนหรือเปล่า อย่างที่สองหงุดหงิด วิตกกังวล ขี้กังวล กังวลใจมากๆ คืออาการของการขาดโปรเจสเตอโรน อย่างที่สามจะมีเรื่องของซีสต์และเนื้องอกที่หน้าอกมดลูกรังไข่ ข้อที่สี่มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งที่เยื่อบุโพรงมดลูก หมอเคยพูดถึงงานวิจัยตั้งแต่ปี สองพัน มาแล้ว การใช้ฮอร์โมนทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมกับมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก แต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ฮอร์โมนทุกตัวเนาะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยแหละที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเต้านม มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก แต่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเป็นตัวป้องกัน เพราะฉะนั้นขาดโปรเจสเตอโรนเพิ่มความเสี่ยง แล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็เยื่อบุโพรงมดลูก สี่อาการเนี้ยใช้ดูได้ทั้งยังมีประจำเดือนอยู่ หรือหมดประจำเดือนไปแล้วใช้ดูได้ทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ